พิมรี่พายออกมาแจงปมร้อนตรงนี้แล้ว
พอออกมาแจงปุ๊บปรากฏว่าเทรนด์ทวิตเตอร์ก็ขึ้นอีกแล้ว
เธอพิมรี่พายมาเมื่อวานฉันก็สงสารนางอยู่นะ
ค่ะ
หน้านางก็แบบหน้านางก็จะเหี่ยวๆหน่อยนึงหน้าจะแบบไม่ได้เหี่ยวกันนะเหี่ยวแบบคือหน้าห่อเข้าใจคนหน้าหน้า
เศร้าๆเหมือนแบบ
คนหน้าเศร้าปะ
เจอเรื่องเจอมรสุมหน้าก็จะแบบไม่สดใส
เออ คือหน้าไม่สดใสเลยเมื่อวานแววตาไม่สดใสรู้เลยว่ากำลังทุกข์ใจ
เออ เฮ้ยแต่
ไม่หนูหนูดูหนูดูแววตานางทุกข์ใจนางเปิดไลฟ์มาเนี่ยนางบอกว่านี่คือไลฟ์สดครั้งแรกนอกสถานที่ที่ไลฟ์แบบนี้
แต่พอ ค่ะ
คือ หลังๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าพิมรี่พายเนี่ยเจอดราม่าหนักมาก
ค่ะ
แต่ดราม่าที่เหมือนจะ ไปแบบไปต่อไม่ได้จริงๆอ่ะคือส้มสามโลร้อยนี่แหละ
เออนี่คืออะไรอะส้มสามโลร้อยพิมรี่พายบอกว่า คนกินส้มสามโลร้อยเนี่ยให้ไปซื้อที่ตลาดนัดให้อยู่แบบอัตภาพหน้าตาชาติกำเนิด
คือในคลิปอ่ะ
หน้าก็แย่รสนิยมก็ไม่มี
คือในคลิปอ่ะต้องบอกงี้เขาขายส้มเจ็ดโลเจ็ดร้อยเจ็ดสิบคราวนี้ก็มีคนมาแซะบอกเขาว่า พี่มีพี่ไพพิมพ์มีสามโลร้อยไหมล่ะเขาก็สาดกลับไปว่าถ้าอยากกินสามโลร้อยเนี่ยไปหาตามตลาดนัดแถวบ้านไปลองเสี่ยงดูว่าจะได้เสวียหวานบ้างเปรี้ยวบ้างเป็นซังบ้างจืดบ้าง
อุ้ยแต่
แล้วก็เวลากินเนี่ยก็กินตามอัตภาพตามฐานะตัวเองไปอย่าตะเกียกตะกายขึ้นมา
สะท้อนใจมาก
เขาพูดประมาณนี้
สะท้อนใจมากจริงๆ
เธอแล้วเธอคิดดูสิคนในสังคมไทยอ่ะร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือกินส้มสามโลร้อย
แม่
เราโตมากับส้มสามโลร้อย
ส้ม สามโลบางทีก็แปดสิบบาทที่จ๋าเคยกินน่ะ
เธอเข้าใจไหม
ฉันเข้าใจแล้วทำไมเสียใจมากตอนนี้
พอมันเป็นประเด็นแบบนี้มันเลยกลายเป็นอิมแพกกับคนทั้งประเทศที่บอกว่าฉันเคยเชื่อมั่นในพิมรี่พายที่เป็นผู้หญิงเก่งตะเกียกตะกายจากฐานะยากจนเป็นร่ำรวยมหาเศรษฐีแต่ทำไมวันนี้มาดูแคลนคนที่ซื้อของเขาล่ะ
อ๋อ แล้ว
อันนี้เราพูดในมุมมุมเราเนาะ
ใช่แล้วการที่คุณไปช่วยเหลือคนที่ขาดโอกาสเนี่ยมันคืออะไร คุณวันนั้นคุณช่วยวันนี้คุณดูแคลนเขาอ่ะ
ไม่เล่าได้สองแบบแบบแรกนะช่วงหลังพิมรี่พายอารมณ์ไม่ค่อยดี เธอต้องยอมรับว่าคลิปนี้พิมรี่พายอาจจะโดนแหย่โดนยุแยงตะแคงรั่วจากคอมเมนต์สิ่งเหล่านี้ฉันเคยเจอมาก่อนบางทีเนี่ยเม้นมายั่วไงบางทีแบบเออมึงยั่วกูใช่ไหมกูด่ากลับแต่เวลาพูดกลับไปเนี่ยลืมไตร่ตรองไงลืมคิดให้ดีว่าคำพูดมันจะย้อนมาทำร้ายเรา
โอ้
คือเมื่อวานนี้พิมรี่พายก็ออกมาพูดนะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะฮะเดี๋ยวมาเล่าต่อ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยคนหลายหมื่นคนเป็นพยานได้ พิมเชื่อว่าต้องมีคนที่เป็นลูกค้าของพิมเนี่ยจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดีก็คือไลฟ์ขายส้มเสร็จปุ๊บเจ้าชายรถพ่วงแซว แซวเรื่องอุ้ยกูไม่เอาหรอกสามโลร้อยหรือหรือประมาณเนี้ยแต่แต่เมนมันคือสามโลร้อย
กูคิดว่าสามโลร้อยไม่มีสามโลร้อยไม่มี อยู่แบบอัตภาพตามหน้าตาเนาะ อย่าพยายามตะเกียกตะกาย ชาติกำเนิดเธอเป็นอย่างไรเธออยู่แบบนั้น บางคนมีไม่มีเงิน หน้าก็แย่รสนิยมไม่ดีอย่างมึง <laughs> ตามอัตภาพ เดี๋ยวก็มาหาว่าบูลลี่อีก
แต่พอมาดูข่าวฟีดที่เขาตัดอะเขาตัดแค่นั้น แต่ก็ไม่แปลกเพราะว่าพูดแรง ปากไว แต่ เจตนาเราไม่ได้จะว่า หรือ จะไปเหยียดใครเลยกำพืชพิมพ์เนี่ย มาแบบยิ่งกว่าลากหญ้า ไม่มีเจตนาจะไปว่า ใครเลย จะหยอกเล่นกับเพื่อนเนี่ยแหละ ซึ่งพิมพ์เล่า background ไป แป๊บเดียวสั้นๆว่าเจ้าชายรถพ่วงเนี่ยเราหยอกกันมาตลอดเลยจะให้มีปฏิสัมพันธ์ในการขายพิมพ์ก็หยอกลูกค้าก็หยอกกลับอย่างเงี้ยมันเป็นลีลาของพิมพ์ แต่พิมพ์ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเหยียดใครหรือไปเหยียดสังคมมันไม่ได้เจตนาพิมพ์จริงๆ แต่ข่าวว่าเอาไปตัดพิมพ์ขอพูดหน่อยนะมันเกินไปเอาไปว่าพิมพ์ว่าพิมพ์ในเหยียดคนนั้นคนนี้ เหยียดคือตั้งใจเหยียดคนจนแล้วไม่ใช่คนจนนี่โอ้โหพิมพ์ว่ามันแบบ ก็เล่นใหญ่ไป กูเนี่ยนะลืมกำพืช กูเนี่ยนะ แบบ เขียนว่าอะไรเหยียดคนจนกูนี่นะวัวลืมตีนโอ้โหกูเครียดกูแบบ
โอ้ย
อันนี้พูดจากใจเลยนะนี่ดูพิมรี่พายมานาน
ค่ะ
นางเป็นคนแบบนี้แหละนางเป็นคนแบบนี้เลยนางเป็นคนที่เวลาใครมาแย่หรือมาหยอกเนี่ยนางจะตอบกลับแบบแรงแรงแรงแสบๆคืออันนี้สไตล์การขายของนางแต่คราวนี้คำพูดที่พูดเมื่อวานเนี้ยต้องยอมรับนะว่าข่าวหลายสื่อหลายสำนักก็พาดหัวใหญ่โตเหมือนกันเพื่อจะเรียกคนเข้ามาดู แต่คราวนี้ต้องยอมรับว่าสิ่งที่พิมรี่พายพูดและประโยชน์ที่เขาตัดมาเขาไม่ได้ตัดต่อเลยนะแค่ตัดมายาวเนี่ยพอฟังเนื้อใจความจบเนี่ยมันก็สะอื้นอยู่ในใจไงดังนั้นเนี่ยคือต้องบอกเลยว่า หลายคนก็ผิดหวัง
ค่ะ
คอมเมนต์ร้อยละเก้าสิบเชื่อไหมว่าออกมาผิดหวังเยอะมากเราเชื่อว่ารอบนี้เป็น
อืม
มันจะสอนพิมรี่พายได้อีกหลายอย่างว่าต้องระวังคำพูดเพราะตอนนี้พิมรี่พายอยู่ในจุดที่ดราม่าเยอะ
คือเพราะว่าถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ปากไวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ผลของการกระทำของเขาผลของคำพูดของเขาเขาก็ต้องยอมรับมันคือพิมรี่พายทำดีเนี่ยคนชื่นชมพิมพ์พิ่มรี่พาย
ใช
happy แล้วก็ยอมรับกับผลนั้นแต่พอพิมรี่พายพูดแบบปากไว ไม่ได้ตั้งใจแต่พูดออกไปแล้วก็ต้องยอมรับเหมือนกัน
ก็ต้องยอมรับนะฮะอันนี้ก็คืออยากให้พิมรี่พายปรับปรุงเรื่องนี้เพราะเชื่อว่าแฟนคลับ
ค่ะ
หลายคนที่พร้อมอุดหนุนก็มีเยอะแยะมากมายพร้อมจะ
ค่ะ
support แต่ว่า รอบนี้อยากให้ปรับปรุงจริงเพราะว่าเราดูอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแรงไปหน่อยแค่นั้น
โอ้ มันมันมันไม่ควรเนาะในฐานะเอฟซี
นะฮะอ่ะ
ที่ชื่นชอบผลงานเพลงของพิมรี่พายนะก็อยากเชียร์แบบให้สุดใจแต่ว่าพอเป็นเคสนี้ก็
ใช่ ส่วนสื่อเนี่ย ส่วนสื่ออื่นๆเนี่ยเราก็จะพูดตรงว่าเออก็เบาๆข่าวนางหน่อยแบบอย่าไปพาดหัวแรงสารนาง
เผ็ดมันส์บันเทิง